สวัสดีจ้ะ คือแบบวันนี้มีความงงนิดนึง เพราะว่า เราไปเจอสิ่งนี้มา เทียนหอมนะ มันเป็นกลิ่น เกนชินอิมแพคล่ะ ใน Shopee แล้วก็แบบอยู่ๆเราก็ไปเจอเว้ยนะ เจอตอนอยู่ในห้องคลื่นทะเลนั่นแหละ หลายคนอาจจะได้เห็นแหละ ก็บอกสัญญาว่าจะแกะกล่องให้ทุกคนดู นะ อันนี้ส่งมาจากอินโดนีเซียนะคะ ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งละ คือเร็วพอสมควรเลยนะ พอสั่งปุ๊บเขาก็ส่งให้เลยอะวันต่อมาก็คือขึ้นเป็นสถานะจัดส่งแล้วเลยอะก็เลยจะวิ หอมหอมทะลุกล่องออกมาเลย พี่ไม่แน่ใจว่าสั่งอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวนะ มี เนี่ย มีกลิ่น จงหลีดีลุก เซียวคาซุฮะเดี๋ยวนะสั่งใครมาบ้างก็ไม่รู้อะ <laughs> เอาเป็นว่าเรากวาดกลิ่นผู้ชายมาหมดเลย ก็มีกลิ่นท่านไรเดนด้วย ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ แกะด้านไหนเนี่ยเราจะแกะด้านนี้สิ เออ แกะด้านนี้ แกะด้านนี้นะทุกคนนะ มาแกะกล่องกัน แกะกล่องกัน <laughs> ส่งอย่างเร็ว แล้วแบบเอาจริงๆคนสั่งก็เร็วเถอะ คือแบบว่าเห็นแล้ววู่วามยังไม่มียอดสั่งซื้อเลยนะ เราก็กดแล้วอะแต่เขาเป็นร้านขายเทียนหอมไง ถึงจะเป็นอินโดนีเซียก็เถอะ อุ้ยตายแล้วเต็มเลย ใช้กล้องมือถือถ่ายนะ ถ้าไม่ชัดก็ ไม่เป็นไร ให้อภัย กลิ่นใครนะ อุ้ยกระป๋องลูกนิกน่ารัก อุ้ย เวนตี ดูสิ เวนตี เขาบอกโน้ตกลิ่นไหมนะ แต่ขออนุญาตเปิดดูแป๊บว่าโน้ตกลิ่นของแต่ละตัวคืออะไรนะคะ เวนตีเขาบอกว่าลูกอมเชอรี่หวานน้ำตาลน้ำผึ้งดูชื่อ โอ้โห my god ทุกคน ดูดิ วิบวับ วิบวับเลยกากเพชรล้วนๆ โอ้โห กลิ่นแบบน้ำหวานตีหน้ามากเลยอะบอกตามตรง น้ำหวานแบบน้ำหวานเลยอะน้ำหวานเหมือนเฮลบูบอยอะทุกคน อ่ะ คนต่อไปใครเอ่ย อุ้ยเตอเตอเกลีย ชายนะคะ ถ้าสั่งมาส่งมาไกลขนาดนี้ ถือว่าขนส่งโอเคเอาจริงเขาแพ็คดีด้วยนะหรือว่าเขาแพ็คดีนะ เดี๋ยวซูมให้นิดนึงแล้วกัน อุ๊บซ่า แล้วตะเกลีย เขาบอกว่า icing note ของไม้จันและส้ม อุ้ยหอม หอมหอมหอม ของชายหอม อันนี้เฮบูบอยไปหน่อย อันนี้มีความเฮบูบอย มีความเชอรี่ แต่อันนี้คือ จะบอกไงดีอะ มันเหมือนไม้จันมากกว่าส้มอะแต่มันก็มีความสดชื่นนิดนึงนะของส้ม แต่ว่าส้มนี่คือไม่ชัดเลย ไม่ออกแนว citrus เลย ไม่ออกแนว citrus เลยนะคะ แต่ก็ค่อนข้างหอมหอมมากเลย โอเคของชายถือว่าผ่านใช้ได้นะคะ อะไรนี้ อุ้ยดีลุกค่ะ ดีลุก นะ ดีลุกโน้ตเขาบอกว่าเป็น กลิ่นอำพันควันบุหรี่และไม้สน โอ้โห อุ้ย หอม ผู้ชายอะไรกลิ่นตัวหอมหอม <laughs> เฮ้ยหอมจริงของดิวรู้หอมจริงของดิวรู้หอมมากเลย เฮ้ยดีดีดีชอบที่สุดละเดี๋ยวนะ เราก็บรรยายกลิ่นไม่ถูกนะ แต่มันจะมีความควันนิดนึง แล้วก็ มีความมีไม้มีไม้มีควันมีไม้มีควัน แต่หอมแบบนุ่มๆอ่ะหอมนุ่มๆ แต่เขาเขียนว่าอำพันควันบุหรี่และไม้สน เราไม่รู้ว่ากลิ่นอำพันมันคือกลิ่นอะไร กลิ่นไม้อำพันกันเหรอคือไม้อำพันเขาก็เป็นไม้อะเนาะ มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบไม้ๆอยู่แล้วล่ะวิดีดีกลิ่นดูดีมากเลย อู้ เขยะมาต่อเลยทำไมเขยะมาต่อดีลูกนะสีดูสี ไม่สีมันออกแนว ในกล้องเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมแต่ว่าของจริงเห็นเป็นสีเขียวแบบเขียวมิกุอะทุกคน เทียบกับของเวนติ เห็นไหมคล้ายกันเลยของเวนติจะเขียวกว่าหน่อยนึงแต่ว่าของเคยะจะเป็นแบบ เขียวมิกุอะเห็นไหมโรยข้างบนยังเป็นเขียวเลย อุ้ยหวานจัง กลิ่น spice wood ค่ะทุกคนเขาเขียนว่า winter berry and spice wood กลิ่น เบอร์รี่เมืองหนาวกับ spice wood นะคะหอมแบบหวานอะ หวานเลยแหละ อันนี้อาจจะจุดแล้วเวียนหัวนิดนึงสำหรับเราใช่ไหมเพราะสำหรับเราแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกลิ่นหวานๆเท่าไหร่อย่างกลิ่นของเวนติอะเราก็ถือว่าไม่ค่อยถูกจริตกลิ่นแบบนี้ของเวนติจะเป็น sweet cherry and sugar honey นะคะ หวานมากหวานฮิลบูบอยมากเลยแต่อันนี้อ่อนกว่าหวานอ่อนกว่า มันเป็นมิ้นท์บางอย่างเหมือนในลูกอมมิ้นท์อะแต่ไม่เชิงแบบเปปเปอร์มินต์ขนาดนั้นสั่งมากี่ขวดก็ไม่รู้อะ อู้สีอย่างนี้คล้ายกันนะ ชึบชึบ โอ้ท่านไรเดนล่ะ เป็นสตรีนางเดียวที่ฉันสั่งมาเพราะว่าฉันชอบกลิ่นโน้ตมากเลยโน้ตของไรเดนเขาบอกว่ากลิ่นแดนดิไลออนลูกแพรและอัมพันประกายล่ะในนี้เขียนว่า dandelion pear and sparkling aloe amber เขาเขียน amber ผิด <laughs> amber A B กลิ่นมัน eternity มากเลยทุกคน กลิ่นแบบไม่สาวเลยอะค่ะ กลิ่นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่อะคล้ายกลิ่นตัว กลิ่นคล้ายกลิ่นชุดสูทที่แบบว่าซักรีดมาใหม่ๆมีแพรนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆไม่ได้หอมสดชื่นแต่หอมแล้วรู้สึกดมแล้วรู้สึกแบบสงบ นิ่ง นะฮะ ทำไมกลิ่นหล่อขนาดนี้อะไรเด่นถามก่อน เฮ้ยกลิ่นหล่อจริงไรเด่นชอบกลิ่นนี้อีกคนนึงอันนี้ก็แหกแบบเอามือแหวกนะคะพี่จงค่ะ พี่จงเนี่ยน่าจะเป็นโน้ตที่เราไม่ชอบที่สุดละนะแต่ว่าเรากดมาเพราะว่าเขาคือพี่จงเราก็เลยซื้อเว้ยแค่นั้นเองเพราะว่า ในนี้เขาเขียนว่าเป็นโกโก้รมควันและกาแฟ ตองก้า เป็นกาแฟทองกานะคะ คือแบบว่าเป็นกาแฟเฉพาะของเขาเลย แต่ว่าเดลไม่รู้เรื่องกาแฟนะ เพราะว่าเดลไม่กินกาแฟ และเดลเกลียดกินกาแฟมาก แต่ซื้อมาเพราะว่าพิมพ์เป็นพี่จง <laughs> ข้างหลังเป็นเอสดาฮาด้วย เขาใช้ภาพ official ด้วยนะ <laughs> อ่ะ smoke โกโก้นะคะ ลองดูโหสีทองแบบ sparkly oh my god ไม่ได้อะเดลดมไม่ได้ เราแพ้กลิ่นกาแฟ โอ้ไม่นะ คืออันนี้กาแฟจ๋ามาก เป็นกาแฟใส่ช็อกโกแลตอะค่ะ กาแฟจ๋ามาก ไม่เหมือนไอ้นี่นะ เดี๋ยวนะ แอบมีความคล้ายลูกอมกาแฟไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ ลูกอมกาแฟที่เรากินกันตอนเด็กๆอะ อะไรนั่นอะ คล้ายแต่ว่ากลิ่นกาแฟจัดกว่า ถ้าใครเคยกินกาแฟอินโดจะกลิ่นประมาณนี้เลยเว้ย มันจะเป็นกาแฟชงเนาะ แล้วกลิ่นเขาจะไปทางเข้มๆหวานๆ มีความโกโก้หน่อยๆ ประมาณนี้ อันนี้โกโก้ไม่หน่อยนะ โกโก้เยอะมากเลย พร้อมกับกาแฟ ที่ใครคอกาแฟน่าจะชอบกิน นี่ อันนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวนะ ข้างๆสกปรกมาก นี่ คาซูฮะฮะ กลิ่นคาซูฮะเนาะ อุ้ย สบู่นกแก้ว <laughs> เฮ้ยจริง หอม คุณสบู่นกแก้วคือหอม คุณก็รู้ว่าสบู่นกแก้วหอมแค่ไหน กลิ่นคาซูฮะนะคะ โน้ตบอกว่าเป็นน้ำเมเปิลและอัมพันธ์สีแดงนะ Scarlet Maple and Amber Water ดมแล้วนึกถึงแบบอยู่ในอันติคาซูฮะแบบเคอท่าทำไมต้องเคอท่า ใบไม้ไม่พ้น ร่วงหล่นอนิจจา หอม <laughs> ไปต่อ แล้วสั่งใครมาบ้างเนี่ย <laughs> คือแบบกวาดมาด้วยความแบบหน้ามืดอะไม่นะ ฉันอยากได้ ซื้อให้หมดเลยละกัน เลือกไม่ได้ไม่รู้จะเอาใครดีนะ คือแบบถ้าหากว่าเราซื้อมาบางอย่างแล้วเราไม่ได้ซื้ออีกอย่างเราจะรู้สึกเสียดายไงอีกอย่างคือเขามาจากต่างประเทศแล้วก็นึกว่าเขาจะส่งช้า อันเบโด อันเบโดนะคะ อันเบโด กลิ่นเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าในนี้เขาเขียนไว้ว่า ดอกบัวและมังกร Blooming Lotus and Dragon Spine เว้ย ว้าว อะไรวะ กลิ่นอะไรอ่ะ <laughs> มันคือกลิ่นดอกบัวทุกคนแต่ว่า มังกรเนี่ยไม่เก็ต แต่กลิ่นดอกบัวชัดมาก มีความสบู่หน่อย สบู่แบบสบู่กลิ่นดอกบัว ถ้าหากว่าใครเคยดมกลิ่นสบู่ดอกบัวจะประมาณเนี้ย แล้วก็คล้ายๆพวก ตระกูลนกแก้วแต่คนละสี แต่ไม่ใช่สีแบบสี original แบบของคาซูฮะ หอมดี ถ้าใครชอบตระกูลแบบ สบู่ อารมณ์ประมาณนั้นนะกลิ่นสบู่แบบเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆอะไรเงี้ย น่าจะชอบกลิ่นอัมเบโดนะคะ อันสองอันเนี้ย สบู่ทั้งคู่ อัมเบโดมีความแบบสบู่แบบสดชื่นเขียวกว่า แต่ของคาซูฮะนี่คือแบบว่าสบู่เตรียมอาบน้ำนอน ก็แต่กลิ่น กลิ่นนกแก้วนี่มันคือกลิ่นอะไร อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะทุกคน เราสั่งอะไรมานะ ชึบน่าจะเซียวนะคะ น่าจะเซียวเซียวจริงด้วย เห็นไหม เซียว นะคะ เซียวมาเป็นสีน้ำเงินเลยล่ะ ทำไมกลิ่น จริงๆกลิ่นเคย่าควรจะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า เนี่ย อันนี้มันดูเป็นสีเซียวมากกว่า <laughs> สี กลิ่นมะม่วงและกระวานนะ Green Mango and อะไรอะ cardamom cardamom อ่าน cardamom cardamom คือกระวานเหรอ oh my god โคตรมะม่วง มะม่วงแบบลูกเล็กๆอะบ้านเราเรียกอะไรอะมะม่วงลูกเล็กๆที่มันเกือบจะสุกที่เราจะกินแบบดูดเม็ดอะ tropical fruit สุดๆ ใครชอบสไตล์แบบ tropical fruit อะพวกมะม่วงสับปะรดน่าจะชอบกลิ่นเซียว แต่ดูไม่เข้ากับ character เขายังไงก็ไม่รู้ <laughs> นั่นสิ หมดแล้วนะ นี่หมดแล้วนะ นี่เราซื้อมาเนี่ยหมดแล้วนะ 9 กระปุก oh my god นะ กระปุกเราเท่าไหร่นะ ตอนเดียวซื้อประมาณ 200 เกือบ 300 แต่ว่าในนี้มันเหมือนจะราคาไม่เหมือนไม่เท่าเดิมนะคะ ชอบกลิ่นไหนที่สุดหรอ เรารู้สึกว่าเราชอบกลิ่นอัมบาโดแฮะ กลิ่นอัมบาโดกับ ดีลุกอะอัมบาโดมันเป็นสบู่ที่สดชื่นมากเลยอะแล้วก็ ดีลุกกลิ่นหล่อมาก และอีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบเว้ย มีที่ชอบอีก2กลิ่นคือนี่ไรเดน ไรเดนกลิ่น ผู้ชายจ๋ามากเลย เอาจริงกลิ่นแบบชุดสูทอะ ชุดสูทแบบซักใหม่ๆรีดใหม่จริงอย่างนั้นจริงๆนะ เฮ้ยหอมคือมันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วสบายจมูกประมาณนั้น แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่โอเคก็ชาย นะคะ กลิ่นชายนี่ก็กลิ่นผู้ชายเหมือนกัน แต่ว่าไม่หอมเท่าของไรเดนนะ เป็นเบอร์รี่นิดนึง เป็นเบอร์รี่นิดนึงนะ เขาบอกว่ากลิ่น salt heat and ocean scent ใช่นี่ไง กลิ่นเกลือ นะคะ กลิ่นเกลือ เดี๋ยว พี่ขอดูภาษาไทยก่อนเขาเขียนว่ากลิ่นเกลือและมหาสมุทร มีความประมาณนั้นแหละ มีความประมาณนั้นนิดนึง แต่ว่ากลิ่นไรเดนเนี่ยค่อนข้างไปทางผู้ชายมากกว่า เนาะ ถ้าใครอยากลองก็ไปตามกันได้นะ เดี๋ยวพี่ลงลิงก์ไว้ ลง ลิงก์ไว้ที่ description ละกัน อันนี้คือไม่ได้สปอนอะไรทั้งนั้นนะ แค่แบบว่ามาแนะนำ แต่กลิ่นเซียวโคตรจะมัง <laughs> แบบ มะม่วงสุด มะม่วงสุดอะไรสุด ว่าแบบ glitter ร่วงเต็มไปหมด กลิ่นเคย่าก็โอเค แต่กลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกจริตที่สุดก็กลิ่นพี่จง แล้วก็กลิ่นเวนติ กลิ่นเวนตินี่คือน้ำหวานเฮลบูบอยเลยทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบก็น่าจะชอบ นะคะ อ่ะ เท่านี้นะจ๊ะ <laughs> วันนี้เจเจสุรุ่ยสุร่ายอะไร จบไปแล้วนะจ๊ะ
เหลือไม่เหลือเลยนะ ไม่มันเอาออกมันทำง่ายอยู่ไม้ใช้น้อยอะแล้วมันค่อนข้างจะ ออกเหล็กอะ ที่แล้วก็เปลี่ยน
<laughs>